สวัสดีครับ FC ทุกท่านฮะเรามา อยู่กันที่ลาเมซองนะครับปากท่อราชบุรีนะฮะที่นี่เป็นรีสอร์ทนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 2 ห้องพักนะครับ ก็จะมีห้องรับรองตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนะครับ วันนี้เรางานรีบฮะมา พี่เอนะครับเขาชวนมานะฮะ เราดูห้องพักดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะลองเข้าไปดูป่ะทุกคนเร็ว ว้านี่เรามากับแฟนแล้วก็ลูกๆนะฮะดูดิข้างในแบบหรูนะโอเคปะ โอเคอยู่นะ หรูหรามากนะครับ วันนี้เป็นงานเร่งนะฮะเป็นวันจันทร์เลยครับ วันนี้เราจะมาพักกันชิวๆนะฮะ เขามีโทรทัศน์ให้พัดลมดูห้องน้ำอยู่อำเภอปากท่อราชบุรีนะทุกคน นะ เดี๋ยว ไป ผมเพิ่งจะมาถึงนะ เดี๋ยวรีบถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวจะมืดซะก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายนะฮะ ไป ตามมาข้างนอกเร็ว เร็วเด็กๆเร็ว มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทางเข้าให้ดู นู่นทางเข้าสวยงามมากนะนี่ห้องเปียงของเรานะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปทักทายแกนะฮะ นี่ก่อน เขาบอกว่าเป็นเราใช่ป่ะครับ อ๋อมีทานดูทุกคนดู ว้าวไหม
มีอะไรให้วาวด้วย
Amazing โคตรๆป่ะเราลองมาดูกันมาเรามาดูกันเดี๋ยวจะมืดก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไม่ถ่าย ไม่ใช่เรา
ผู้ไหนครับใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเจ้าของช่องเมา <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายมาเร็ว
เจ้าของมาตั้งแต่
เราไม่พูดกันเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นที่อาบน้ำทุกคน
ที่อาบน้ำก่อนเล่นน้ำ
แบบเอาดองอ่ะนู่นเจ๊จ๋าครับเจ๊จ๋าสวัสดีนะฮะ FC ครับ เจ้าของเพจเกียงเกงยีนะเดี๋ยวจะได้พูดกับแกครับเรามาดูบรรยากาศก่อนเร็ว อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งไว้ทุกคน ดูนี่เคยดู TikTok มาแบบ ใส่ดนตรีแบบแท้ๆอะไรเงี้ยไง เป็นไง
แต่ตรงนี้สามารถกระโดดได้
ว่า ไม่น่าเชื่อทุกคนว่าในนี้จะมีแบบรีสอร์ทที่แบบ ตกแต่งสไตล์เนี้ย
หัวค่ะ
ผมชอบมากเลยนะ โอเคโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนข้างล่างก็ ให้เดานะถ้าเป็นแบบอากาศร้อนๆเนาะก็ไปนั่งแบบแช่ขาแบบ โอเคได้นะป่ะอันนี้คือซุ้มแรกเนาะเราไม่รู้ว่าก็คงจะเป็นแบบซุ้มของที่พักอันนี้เนาะอันนู้นคงจะเป็นของหลังนู้นอะไรอย่างงี้ป่ะ วันนี้เรามา จอง2ห้องพักเลยนะฮะก็จะคล้ายๆกับอันนู้นป่ะ
นี่
ก็จะติดลำธารทุกคน
นั่งที่มีตูด
ก็จะแบบ มันจะได้อรรถรสเนาะเวลาเรานั่งที่มาติดกับที่มีน้ำเนาะมันจะรู้สึกสดชื่นไงเป็นกันปะเนาะเฮ้ยมีเรือด้วยอะ น้ำก็พอตัวมันก็ลึกไม่ลึกแหละสำหรับเด็กๆอะเนาะ
โอ้
ผมว่าน่าจะลึกนะทุกคน
ลึกสิกระโดด
ถ้าลงตรงกลางน่าจะมิดหัวแหละแต่ถ้า
ลง
ปริ่มๆก็ได้อยู่มีเรือด้วยนะดูดิ ว้าว Amazing
โคตรอเมซอน
พอดีเพิ่งถึงนะฮะ
เราสามารถพายนี่ได้แหละ
เดี๋ยวค่าบริการค่าห้องเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะเดี๋ยวจะสรุปไว้ให้นะครับ ถ้าห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะครับมันก็จะประมาณ 20-30 โลนะครับเส้นนี้ถ้าเรามาจากกรุงเทพอ่ะเส้นนี้สามารถผ่านไปสวนผึ้งได้ก็คือคนกรุงเทพจะรู้แล้วเวลาไปเที่ยวเนาะเวลาจะไปเที่ยวป่าเนี่ยเราจะต้องวิ่งไปสวนผึ้งใช่ไหมสวนผึ้งมันก็จะไปได้ประมาณสัก2ทางส่วนใหญ่จะไป ตัดไปทางเจดีย์ห้าทั้งเมืองอะนะครับแต่ถ้ามาเส้นพระราม2เนี่ยสามารถเลี้ยวซ้ายวิ่งเส้นนี้ได้เราจะสามารถเลือกพักโซนนี้ก่อนได้แล้วก็รุ่งเช้าค่อยขึ้นไปสวนผึ้งก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเป็นอะไรนะตำแหน่งที่อยู่นะฮะตำบลผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตำบลอะไรแต่อำเภอปากท่อแน่ๆแหละ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ พร้อมๆกันเลยดีกว่า
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
ฟาร์มไก่ไปทุกคนน่าอยู่ตรงนู้นเนาะอันนี้ลุงเอนะฮะ เจ้าของเพจเนอร์เมืองโอ่งอะวันนี้ลุงเอกำลังทำงานอยู่นะ แกกำลังถ่ายรูปไก่อยู่ไป เราจะไปกวนลุงแกเนาะนะเดี๋ยวคืนนี้เราค่อยไปคุยกับแก ป่าน้องพันธุ์ป่ะ เราต้องเงียบๆเพราะว่าเดี๋ยวไก่มันไม่ไข่ เขาเหมือนจะมีกิจกรรมไว้ทุกคนแบบเช้าๆแบบให้เรามาเก็บไข่ไก่เนาะ นะครับที่อยู่ในฟาร์มตรงนี้นะเราเข้าไปดูว่าเราต้องเงียบๆหน่อยนะ เงียบๆนะลูก เป็นเหมือนสวนเกษตรไว้ทุกคนแบบ เนี่ยประมาณแบบ เล็กๆอ่ะแบบ ก็แบบให้มีกิจกรรมทำกันเหมือนเป็นภาคออร์แกนิกอะแล้วก็เป็นสมุนไพรไทยอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบ่ออะไรวะทุกคนรอไปดูพร้อมๆกันดีกว่าไหม น่าจะเป็นกบนะใช่ปะดูดิ
บ่อปลาช่อน
เออว่ะ ปลาช่อนละอ๋อเขาวางปลาช่อนไงทุกคน
มันตัวเล็กมากเลย
พัน เดี๋ยวไก่ไม่ไข่ลูก มาทุกคน เราเข้าไปดูไก่กันไป โอ้ยเป็นไก่ เราลองเข้าไปดูกันแบบเงียบๆอ่ะ เข้าไปดูแบบเงียบๆ ผมไม่รู้ว่านี่มันใกล้อะไรนะ ทุกคนรู้ว่านี่มันใกล้อะไรไม่รู้ แต่มันน่ารักดีเนาะ อันนู้นใกล้ไข่แหละเราคงจะได้เก็บไข่กันถ้าผมมีเวลานะตอนเช้าผมจะมาพามาดูว่า มันจะออกไข่กี่ใบตอนนี้ผมว่าไม่มีหรอกเพราะเขาน่าจะเก็บไปแล้วเมื่อเช้า อันนี้เป็ด ปักกิ่ง ใช่ป่ะใช่ดีเนาะขาวๆ
เนี่ยตรงนี้ก็มีนะ
อันนี้เป็นสวนผักไว้ทุกคน ปะเดี๋ยวพาไปดู สักนิดนึงอ๋อเขาเป็นไร่เนาะ
นี่ไง
ก็ดีนะแบบก็ชิวๆแบบง่ายๆดีนะทุกคนนะคนไม่เยอะดีเพราะเขาห้องพักเขามีไม่เยอะอะ น่าจะเน้นลูกค้าแบบ ชิวๆอ่ะ ก็เป็นออร์แกนิก ล้วนๆเลยนะฮะ ป้าเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศนะครับ รอบๆแล้วกันนู้นเป็นทางเข้าเนาะ ก่อนตอนนี้ก็จะค่ำแล้ว มาถ่ายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อไม่มีเวลาได้ถ่ายเพราะตรงนี้ไปทำงานนะครับ ก็โอเคไป
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?